พามาที่ไหนอีกเนี่ย
ห้างไง
ห้างไหนอะ
เนี่ยห้าง ห้าง ห้างห้างเนี่ย
ห้างอะไร
ห้างนา
โอ้โหแต่ละที่พ่อคุณดูอันนี้ก็ยืนเก๊กหล่อ ปะโธ่อะไรของพี่เปิ้ลเนี่ย
นี่เขาได้มาเสพธรรมชาติ โอโซนเห็นไหม
เอาถามจริงๆไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องจะพาไปไหนพูดมา
ได้ได้กลิ่นไหมกลิ่นโคลนสาบควาย เอางี้ดีกว่า วันนี้จะพามาที่ที่หนึ่ง ซึ่งเป็นข่าวโจษจันมาก
ครับ
ข่าวค่อนข้างดัง
อ่าฮะ
ถ้าใครทราบข่าวข้อมูลนี้นะครับ ฝากคอมเมนต์บอกได้เลยนะฮะ
ครับ
ที่นี่เป็นบ้านร้าง เป็นบ้านร้าง
อืม
หลังใหญ่มาก
ครับ
ครอบครัวเป็นครอบครัวศาสนาศาสนาหนึ่งนะครับ
อืม
ซึ่งเอ่อไม่ใช่พุทธ
อย่าไปเอ่ยถึงแล้วกัน
อ่าเขาก็เลยมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่ไม่เหมือนเรา
ครับ
แต่ การที่มีขนบธรรมเนียมประเพณีไม่เหมือนกัน ทุกคนก็สอนให้เป็นคนดีเป็นเรื่องปกติเนาะ
อ่า
แต่ครอบครัวนี้เกิดเหตุการณ์ประหลาดฮะ
ตลาดไงพี่
ผู้นำครอบครัวผมไม่ทราบว่าเกิดจากจิต เหตุหรือว่าเป็นเอ่ออะไร เครียดหรืออะไรก็ตามผมผมไม่ทราบจริงๆขออภัยนะฮะเพราะเราไม่รู้ข้อมูลที่แท้จริง
อ่าครับ อ่า
ข้อมูลที่ได้มาได้มาจากผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟัง
ครับผม
ให้ข้อมูลมา ซึ่งจริงๆฟังตอนแรกไม่เชื่อ
คือ อ่าฮะ
พอผู้ใหญ่บ้านพูดเองเนี่ยเราถึง
อ่า
อ่ะโอเคเรารับฟังแล้วกัน เพราะว่าผู้ใหญ่เขาอยู่ในพื้นที่
อ่า ครับ
ครอบครัวนี้หัวหน้าครอบครัว
อืม
สังหาร เมียตัวเอง ลูก สังหารทีละคน ทั้งหมดห้าคน
ผัว คนเนี้ยฆ่า คนในครอบครัวทั้งหมดห้าคน
ทยอยฆ่าและสุดท้าย จัดการตัวเอง
ฆ่าตัวเองด้วย
ใช่ ผมไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรนะ บ้านหลังนี้เลยถูกปิดตายนับแต่นั้นเป็นต้นมา
แล้วตัวบ้านทำเลเป็นยังไงบ้าง
ผมอยากจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่นี่
ในนี้ อ่า
หลังจากที่ผมไปเดินสำรวจกัน
ครับ
ไปดูว่ามีความอันตรายไหมหรืออะไรประมาณนี้นะฮะ
อืม
ปรากฏว่าผมหาทางเข้าบ้านไม่เจอฮะ ผมเลยแปลกใจ ปรากฏว่าพอเข้าไปดูจริงๆ ทางเข้าหรือประตูจริงๆเนี่ยกลับไม่มีถนนฮะ ผมเลยมาถึงบางอ้อ
อือฮึ
บางอ้ออย่างหนึ่งคือที่นี่คือเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าที่ปิดเขาเรียกเอ่อที่ตาบอด ถ้าใครรู้จักที่ตาบอดจะเข้าใจเลย ที่ตาบอดคือที่ที่ไม่มีถนนเข้า ไม่มีถนนตัด
อือฮึ
ปัจจุบันโอเค อาจจะดีหน่อยตรงที่ว่ามีน้ำไฟนู่นนั่นนี่เข้าที่ตาบอดหรือทำเป็นที่จัดสรรแล้วเอาถนนส่วนตัวเข้าไป แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนคือเขาเรียกว่าที่ จังไร
ที่อับ
ที่อับที่อัปรีนะครับ
อืม
คือหมายถึงว่ามันไม่มีคนเข้ามาอยู่มาอยู่ได้ จะถูกขายด้วยราคาถูก
อืม
อันนี้ผมไม่ได้ว่านะ เพียงแต่ว่าอันนี้ตามตำราโบราณที่เขาพูดกัน
อืม อ่าฮะ
เพียงแต่ว่าอันนี้เราให้ข้อมูล
เหมือนเหมือน
แชร์กันไป
เหมือนอาทิเช่นป่าช้าเขาก็จะไปอยู่ข้างในลึกเลยที่เป็นดงเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ อืมไม่มีถนนเข้าด้วยนะ
เป็น เป็นประเภทนั้น
เป็นประเภทนั้น คือแต่ทีนี้ตาดีได้
อ่า
ตาร้ายเสีย คือสุดท้ายถูกขายไป
อืม
นอนทับที่ป่าช้าก็มี
แต่ในที่บางที่นะ ผมคิดว่าในที่บางที่ที่เป็นป่าช้าก็จริงในที่อับก็จริงแต่บางคนถูกโฉลกกับตรงนั้น
ใช่
ไปทำไปสร้างรวยขึ้นมาก็มี
มีคือเอาเป็นว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามแล้วกันคืออย่างน้อยมีความรู้ติดประดับตัวอย่างน้อยให้รู้ว่าที่ไหนควรจะทำอะไรอะไรยังไงแล้วแต่ประประเขาเรียกว่าประยุกต์
อ่า ครับ อ่าอ่า
ประยุกต์ใช้ตามปัจจุบัน
ครับผม
เนาะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราอยู่ที่ที่ไม่ดีแล้วก็จมอยู่กับความที่ไม่ดีต่อไปไม่ใช่แต่วันนี้พามาดูให้เป็นอุทาหรณ์ว่าบ้านหลังนี้หลังใหญ่หลังโต
อืม อืม
ครอบครัวอบอุ่นแต่เกิดการสังหารในครอบครัวมันเกิดเหตุผลเพราะอะไร
ครับ อืม
จะด้วยอาถรรพ์คำสาปหรือที่ต้องคำสาปหรือที่อย่างที่ผมบอกที่อัปรีจริงไหมที่ที่ไม่มีเราไม่รู้จริงๆแต่จะพาไปดู
ครับ
เอาไปเฮ้ยทีมงานอยู่ไหนกัน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้เข้าบ้านร้างเหรอ
เนี่ยทางเข้าผมเลยงงไง
ขอเปิดคลิปโป้คลิปอะไรเดินเข้าไปดูนะ
<laughs> มึงจะบ้าหรือไง
มันจะได้ไม่กลัว มันจะได้แบบไม่กลัว
นึกว่าจะเปิด navigator ไปนี่ผมมีเนมานี่นี่เนเออนี่คนนำทาง
อ๋อนี่เหรอ อะไรนี่นี่อะไรนะ
คนนำทาง
เมื่อกี้เรียกว่า
เน
เนเนรคุณนะเด
เออ <laughs> ไปต้องจูงด้วยนะ
ให้ลิง
ต้องจูงต้องจูง
ให้ให้ลิงนำทางได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวจับเชือกเกาะกลุ่มไว้นะ มองข้างทางด้วยครับว่ามันเป็นทางเล็ก
ไปไปไปเร็ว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 
โอ้ จริงของเขาจริงของเขาอ่ะไปไปนำไปนำไป ฝากแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ในช่อง YouTube นี้ด้วยเอาไว้ดูเบื้องลึกเบื้องหลังกันวันนี้คุยเยอะนิดนึงเพราะว่าที่นี่มันแปลกตรงที่ว่าน่าสนใจเพราะสถานที่ที่นี่มันไม่เหมือนกับที่อื่นเลยมา ไปเข้าไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน
ผมก็ตกใจกับตกใจกับมันนึกว่ามันเจออะไร
อะไร เจอกล้วย <laughs> มึงอดใจไม่ได้เหรอ
ผมอุตส่าห์ไม่นั่นแหละนานี่
<laughs> มึงจะกินกล้วยมั้งเหรอ
ไป ไป
ไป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  นี่คือทางเข้าเหรอ
นี่ทางเข้าครับ
โอ้โห
เป็นทางที่ดีที่สุดที่ผมหามาได้
โหใช่เหรอวะเนี่ย เหรอ
ฮะ
มามา
เข้าคล่องอยู่แล้วทางนี้
เสียงใครวะ <laughs> มามามา
เดินดีๆนะครับเดินดีๆครับผมไม่รับประกันความปลอดภัย
อืมอืมเอามา มามามา โอ้โหใช่ใช่ทางเข้าเหรอเนี่ยเตี้ย
ทางเข้านี่มีทางเดียว
อืม
เฮ้ยพี่เหรอ
อืม มันมันมันไม่ <laughs> พื้นมันไม่เรียบ
ทางเข้ามีเจ็ดทางเข้าแต่เข้าได้ทางนี้ทางเดียว
เหรอเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยพี่เปิ้ล
อืม อืม ไหนอ่ะเฮ้ย เอาจริงๆทางเข้าฮะ เสียงอะไรวะ พี่บุ๊ท
อืม
อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
เสียงอะไรเมื่อกี้
ไม่รู้ ก็เดินมาพร้อมกันเสียงอะไรล่ะ
หมาหอนปะวะปะ โอ้โห
นี่ บันไดทางเข้า
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ย ชิบหายใช่เหรอวะเนี่ย
ใช่พี่ มันได้คือยังไง
แล้วมึงจะเข้าได้วะเจ๋ง
โอ้ไม่เข้าพี่ แคป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อน
นี่ใครใสๆนี่หว่า
เพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ก่อนพี่ก่อน
ฮะ ไหนอะไรเอ่ย
ผมขอรับกล้องจากพี่ก่อนนะ
ไหนมีอะไร
ดูดูดูตัวบ้านนี่
อ๋อนี่ไงนี่เอ้ยเห็นแล้ว
นี่ดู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 
โอ้โหคุณดูฮะคุณดูฮะ
ดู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 นี่
ใหญ่โตมโหฬาร
เฮ้ยบ้านหลังใหญ่นะดูนะบ้านหลังใหญ่นะใช้ได้เลยนะแสดงว่ามีตังครอบครัวฐานะดี
ใหญ่มาก
โอ้ยงูจะลากกูไปแดกวะเนี่ย
เอาไปไปไปเอาไปไป
เอาห้ามพูดถึง
เอาเหรอ
เดี๋ยวก็เจอ
เจ๋งไม่เข้าใช่ไหม
ไม่เข้าพี่เนี่ยบูยัง
มึงจะรอรออยู่ข้างนอกใช่ไหม
ลองนอกพี่
โอเคโอเคอ่ะ
ส่งให้มาส่งให้พี่ปั้นไปก่อน
อ่ะเฮ้ยเออ เอาดูมันดูมัน เร็วๆอีใส
คุณใส
ดูมันสิเนี่ย <coughs> จะเรียกคุณใสก็ดูก็ดูขลังเกินไปเลยต้องเรียกอีใส
อืม
<laughs> เอาเร็วรับกล้องเอาส่องดีๆ
ลองนี่นะลองที่เนี่ย
โอ้โห ดูสิครับดูทางเข้า เออลองนอกเลยไม่ลองเรื่องนี้
ฮะอ้าวมึงจะลองนอกเหรอ
ไม่ได้ ผมลองนอกเลยพี่โอ้ตรงนี้น่ากลัว
โอ้โห ดูตัวเนี้ย
แล้วทางแคบด้วย
ขยันเล่นเอามา
ส่องส่องมาใช้หน่อย
อื้อหือ อื้อหือโอ้โห
มีใครปวดท้องปวดอะไรไหม
ไม่
อ่านี่ห้องน้ำครับ
อะไรอะไรมาเดี๋ยวอะไร
ห้องน้ำห้องน้ำใครจะเข้าไหม
โอ้ยมึงก็บ้าบอมามาพี่บุ๊ทได้ไหมมา โอ้โหนี่ทางเหรอวะนี่ฮะตอนแรกที่พวกพวกผมเข้ามากันนะแล้วแปลกใจตรงที่ว่าเฮ้ยบ้านคนหลังใหญ่ขนาดนี้จริงๆแล้วมันจะต้องมีทางเข้าที่ชัดเจนถูกไหม
ถูกต้อง
ต้องมีทางเข้าเพราะเนี่ยมีรั้วรอบขอบชิด
เหม็นสาบอะไรวะ
ฮะ
เหม็นสาบสางสางไง
เออได้กลิ่นอยู่นะ
แต่ไม่ได้กินคือเป็นโควิด
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยได้กลิ่นกลิ่นกลิ่นชัดเลยเหมือนมีมีซากอะไรตาย
อืมใช่ใช่ใช่
สางนะ
ใช่ใช่เหมือนอะไรตาย
มีอะไรตายอยู่ข้างในข้างใต้เหรอ
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งอยู่ตรงนี้นานได้ไหม
เออไปไป
มันเป็นป่ารกมากผมกลัว
เหม็นด้วยไป
นี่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 พี่
เออโอเคมามามา โอ้โหทาง มามามาเข้าได้ไหม โอ้โห โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ย
เฮ้ยตัวอะไร โอ้
งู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 
อะไรนะ อะไรอะ
งู
เฮ้ย
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ยมาไม่เอา
มันตายแล้ว
เอาเรื่องเดียวฮะ
มันตายแล้ว
จะวิ่งทำไมแล้ว
กูแค่ตกใจมานี่
เฮีย
เนี่ยหนีกูสิ
นี่ละเก่งจัง
ซากงูมานี่มานี่ตกใจโทษทีโทษที เจอซากงูฮะ โอเค อ่ะรับกล้อง โอ้แม่เว้ย มา งูละไวเชียวนะพ่อคุณ
อืมวิ่งก่อนพี่ด้วยซ้ำอ่ะ
อืมกูก็มันไม่พอดีมันเห็นมันเหลือบๆเป็นเงาเงาอย่างดูฮะดูเนี่ย
อืม
เนี่ยมันซากงูผมรู้งู
ตายเปล่าตายดิ
ตายแล้วตายแล้วปล่อยกันไว้เนี่ยช่างมันช่างมันช่างปล่อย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 อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งปล่อยมัน โอเคมา มาขึ้นมา ถือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ นะ
เฮ้ยตายตาย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยพี่เปิ้ล เนี่ย
งูมันตายเนี่ย
เนี่ยมันจะสนุก
ขนาดมันขนาดมันตายแล้วมันยังกลัว
ไม่เอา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 ไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามัน
เออไปช่างมันช่างมันช่างมันไปไป
อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมัน
ช่างมันช่างมันช่างมัน
เออ
เออ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ฮะ อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูว่าตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
พี่เปิ้ล
แม่ง
พี่เปิ้ลอะไรอ่ะ
ซากงู
สร้างเร็วเหรอ
เนี่ย
เฮ้ยผมขอออกขอออกออกออกเถอะออกเถอะ
ไม่ต้องเลย
พี่พี่พี่
อยู่ด้วยกันนี่อยู่ด้วยกันยังไม่เนี่ยโอ้โหคราบเบลเลอร์เลยอ่ะ อันนี้คราบงูเห่าชัวร์ อันนี้น่าจะใช่คราบงูเห่าชัวร์
เฮ้ยออกเถอะออกเถอะ
จะกลัวมันทำไมแล้ว เฮ้ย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 
อะไรกัน
เสียงอะไรกิ๊ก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 
เสียงอะไรวะเตี้ย
ไม่รู้พี่เดินดิเฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ้ย
เฮ้ย อะไรนะ
เสียงอะไรวะ
มาตรงเนี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เสียงอะไรงูแดกอะไรครับไปหรอ
เออแปลกว่ะอ้าวดูนะฮะดูนะฮะดูนะฮะว่าที่ผมแปลกใจจริงๆเพราะบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหญ่จริงๆนะเสร็จแล้วนี่คือนี่คือทางเข้าฮะ นี่คือทางเข้าแต่ประเด็นคือคุณดูนะนี่คือทางเข้านะฮะ ประเด็นคือนู่นรั้วฮะ แล้วปรากฏว่าไม่มีถนนฮะ เอาไฟฉายมาดินี่ฮะไม่มีถนนนะฮะคุณฮะกลายเป็นทุ่งนาครับ เนี่ยจริงๆแล้วทางเข้าอยู่ตรงนี้ฮะ แต่ปัจจุบันตอนนี้ กลายเป็นทุ่งนาแบบนี้ฮะเลยไม่มีทางเข้าครับ เลยน่าแปลกใจว่าที่นี่ เกิดเหตุการณ์ เขาเรียกว่ามันเหตุสลดที่ไม่น่าคาดคิด มันเป็นผลมาจากที่แบบนี้หรือเปล่าผมไม่ทราบจริงๆอันนี้เอาเป็นว่าเอาไว้เป็นวิทยาทานเป็นอีกแง่มุมแง่คิดหนึ่งแล้วกันว่าเฮ้ยทำไมถึงเกิดเหตุการณ์เอ่อ เหตุการณ์แบบนี้ในที่แบบนี้นะครับ ไปเดี๋ยวผมพาจะไปดูพาไปดูว่าด้านบนเป็นยังไงด้านบนพี่พุทธได้ไปดูยัง
คร่าวๆแล้วพี่ขึ้นไปดูแล้ว
เอาไปดู เนี่ยคุณดูนะซึ่งจริงๆที่นี่มันน่าน่าแปลกนะ
เปิ้ลบอกให้ฟังมา อันนี้เพิ่งมาเล่าให้พี่เปิ้ลฟังนะ
ว่า เออ
ไม่ใช่ว่ามาไลฟ์แล้วมาเล่าให้ฟังนะ
เออ
ตอนแรกผมเดินเข้ามากับพี่เตี้ยได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะ
เฮ้ยแบบไหน
สาบานให้ตายหาพี่ เสียงแบบ
ในไหนในบ้านเนี่ยเหรอ
กำลังจะก้าวเข้ามาในบ้านถามพี่เจ้ผมถามพี่เจ้พี่เจ้หัวเราะหรือเปล่าเจ้บอกบ้าเด็ไม่ได้หัวเราะก็ยืนอยู่ด้วยกัน
เฮ้ยขนลุกเลยว่ะ
พี่ก็ขนลุกจริงๆเหมือนกันเนี่ยนี่ดูใส่เสื้อนะใส่เสื้อนะแต่ลุกจริงๆนี่ดูลุกจริงๆป่ะเนี่ย
เออ
นี่
ขนลุกขนพองกันไปอ้าว น่าแปลกดีฮะที่นี่สังหารจากหัวหน้าครอบครัวฮะคนเดียวสังหารจนครบเลยแล้วสังหารตัวเองสุดท้ายอีกทีหนึ่งผมเลยน่าแปลกใจที่ว่าทำไมถึงเอ้ยทำไมถึง ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์ ในบ้านหลังนี้แบบนี้ได้ยังไงผมไม่ทราบจริงๆฮะ ไปดูข้างบนนี้ไปมา ใสๆไป เสียดายนะจริงๆเป็นบ้านหลังใหญ่พื้นที่และการออกแบบบ้านถือว่าดีมากนะเพราะว่าคุณดูนะฮะที่โอโถงมากเลย แค่กระไดอะกว้างมากเลยคือ โอ้โหพื้นที่บ้านแบบเยอะจริงๆอะ
ระวังหัวเด้อ
<coughs> โอ้ยกระเบื้อง
ระวังเด้อระวังเด้อ
น่ากลัวร่วงใส่หัวว่ะ อืม เฮ้ยอืมโอ้ยเลยหลอนเลยทีนี้ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเสียงใครอ่ะ ใครวะ เตี้ยลงไปดูดิ มานี่ เสียงจากข้างล่าง ใครวะ เสียงมาจากข้างล่าง เฮ้ยจริงๆนะได้ยินเสียงเสียงมาจากข้างล่าง เฮ้ยเรียกใสๆมาใสๆมานี่เร็ว
ที่เราเดินกันมาแบบนี้มันไม่
เฮ้ยแปลกเฮ้ยเหมือนมีคนอยู่จริงๆเว้ย เหมือนมีคนอยู่ข้างล่างอ่ะทั้งที่พวกเราอยู่ข้างบนกันนะฮะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวฝากไปติดตามในเพจนะครับเดี๋ยวเราจะทำภารกิจ ภารกิจเต็มๆในเพจ ศาลาสิบสามในเพจสัปเหร่อเจอผีเดี๋ยวไปดูกันว่าพี่บุ๊ทจะทำภารกิจอะไรใสๆจะโดนทำภารกิจอะไรเตี้ยเจ๋งหรือใครก็ตามจะโดนทำภารกิจอะไรฝากไปติดตามในเพจด้วยส่วนช่อง YouTube นี้เอาไว้ดูเบื้องลึกเบื้องหลังเอาไว้ดูช่วงสำรวจสำรวจจะมาหลายๆคนไม่ต้องแปลกใจและมากลางคืนเพราะเรามีเวลาเท่านี้มันทำไมไม่มากลางวัน ผมไม่ว่างผมมีงานต้องทำกันนะครับให้เข้าใจด้วยเนาะอันนี้เป็นเบื้องลึกเบื้องหลังเราเตรียมความพร้อมขออนุญาตสถานที่เรียบร้อยขอผู้ใหญ่บ้านขอคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเรียบร้อยและที่สำคัญคือมาสำรวจถึงความอันตรายมาดูว่ามีคนจรมีใครอยู่หรือเปล่าอย่างน้อยทีมงานทำจะได้ รู้สึกอุ่นใจถูกไหม ไม่รู้ว่าคนหรือผีนะครับเออหรืองู <laughs> อย่างน้อยสัตว์มีพิษหรืออะไรเราป้องกันแบบนี้นะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันฝากกด subscribe ด้วยนะครับ
เฮ้ยเสือเสือเฮ้ย
ไหน โอ้โคตร <laughs> ที่เอาไปแค่นี้แล้วกันสวัสดีครับสวัสดีครับแหมเอาหัวมานี่ดิเอาหัวเอาหัวมานี่ดิ <laughs>